กี่โมงครับวันนี้
ตื่นตี 2ค่ะ
โอ้โหแต่งหน้าตอนตี 2รายการ
ลุกขึ้นมาทาเซรั่มค่ะ
เนี่ยที่บ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว หายากไหมครับสวัสดีครับนายทหารสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเข้าไปแล้วนะ
สุดยอดสุดยอด
ขึ้นรถคันเดียวกันแต่ไม่รู้เลยว่ามันรู้วิธีตอนลงหมอชิดเอ้าพี่มา
เจอกัน ดีครับดีครับ
พี่เขาขึ้นมาก่อน
คิวมา ใครพี่ดา ดีครับคุณนินจาโอ้ ดูสิพี่ผู้ชมพี่เก่งโอ้ หล่อนั่นเนี่ยหล่อนั่นเนี่ยเอาคุณแม็กเหรอคุณแม็กคุณแม็กสวัสดีครับสวัสดีจ้าสาว
เฮ้ยอยากทักฉันนี่
เฮ้ย ใครครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ปูค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เพิ่งกลับมาจากอัฟกานิสถาน
ผมไปรบที่
สำโรงเลยนะครับทีมสำโรงแจกตังค์กันเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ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 อ๋อแอบเอาไว้เมมเมมเมมสวัสดีครับสวัสดีครับว้าเดี๋ยวมีสนามบีบีอยู่สวัสดีสวัสดี เชด เชดดีนะครับ
เอ้าเนี่ยเต้เนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ พี่เดฟสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ พี่เนสวัสดีครับ
อัฟกันมาครับ
ลบอัฟกันมา ดีครับกลับบ้านมาหาเมีย เดี๋ยวผมถ่ายเป็นคลิปให้ไว้ให้ว่าใครรับผิดชอบ ทุกคนรับผิดชอบแล้ว ใช่ครับไว้รถตู้คุณบุรี พี่ไอซ์ say hello หน่อยสิ นะครับเลยนะครับ มาแล้วครับคุณวันโรบมาถึงแล้ว ระวังรถนะระวังรถสวัสดีครับมิง สวัสดีครับ
ทหารยังเยี่ยยังตกใจอ่ะทหารตกใจอ่ะ
นี่เฮ้ยทหารยิงทหาร
ได้หว่าที่ผมพาไปรบเวียดกงแล้วคุณรอดมาได้อ่ะ คุณเต้ ผมเป็นจ่าคุณนะอย่ามายุ่งกับผม
ดีว่าพี่โตน ขึ้นรถทหารกันขึ้นรถทหาร
ไปคันไหนกันดีเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เต้ยเป็นไงบ้างสวัสดีครับพี่เปียส สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แนน ขึ้นรถเลยขึ้นรถแล้วอะไร
โน่นอีกคันนึงแล้ว
ตั้มเนี่ย เป็นภาพที่เจ๋งมาก
แค่นี้แกก็เอาเนาะ ขยับนิดเดียวก็เอาอ่ะโอเคมือต่อไปนี้นะครับการจับมือนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เมื่อไหร่จับมือเพื่อนทุกครั้งอยู่ในทุกสถานการณ์เรารักกันทุกครั้งเขียนนะครับก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนะครับผู้บริหารจะมาฝากหน้าเพื่อนนิดนึง โจรนะฮะขออนุญาตขมับนะไม่ใช่หู ขมับนะไม่ใช่แหย่หูอะไรนะขมับ ให้ทั่วถึงนะครับนี่คือ ให้อย่างแรกเขาบอกผู้ให้ให้เท่าไหร่ได้มากเท่านั้นนะครับโอเคพอให้ทันทีเราต้องให้ทั่วถึงทั้งหมดขวาหันครับ ตรงไหนดูนะตรงไหนอุ่นหนาๆก็จับเยอะๆนะครับ นวดครับนวด พยายามไล่จากต้นแขนขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสได้มอบโอกาสดีให้กับเพื่อนมอบสิ่งดีกับเพื่อน จูน ปรับสมองก่อนก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมปรับสมองก่อน ข้างหน้าเงยหน้าเพื่อนนิดนึงข้างหน้าเงยไปหน่อยครับเดี๋ยวเพื่อนไม่ถึงแต่เวลานะจับมือครับ โอ้โห หมวกทหาร ไอ้หมวกเราไหนวะเนี่ย ด้วยครับแล้วนวดให้หน้าเหมือนเดิมครับนวดเหมือนเดิม ขออนุญาตขอยืมหน่อยได้ไหม แล้วเราใส่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย บีบมือให้เพื่อนนะครับไม่มีมือนะครับ อีกด้านหนึ่งสุดท้ายด้านขวามือครับขวาหันครับ นี่ถามจริงเหรอเธอจะไปลงหรือเธอจะไปไหนวะเนี่ย หมวกสีแดงกางเกงสีเหลือง เดี๋ยวให้เพื่อนดูหน่อย
เฮ้ยเขาบอกพี่ไม่กลัวใหญ่เหรอพี่ไม่กลัวหรอกใหญ่อ่ะกลัวออกมาแล้วเท่าหนอนอ่ะ แหม
อะไร
ดันท้าทายผิดคนซะด้วยนะ
อะไร
ตายเฮ้ย
โอเค
นี่คนล่มคนล่มล่มล่มแน่ๆ คนล่ม
โอเคครับขวาหันครับ เอาละ
มีเส ข่าว โอ้พ่อเอ้ยพ่อมหาจำเริญ
เต้นเหรอเต้นนะ มันจะเดทไหมเนี่ย เอาเต้น
นี่เขามีคู่เข้ามาเดี๋ยวก่อนตี้อย่าเพิ่งทักเนี่ยจะคุยกับใครไหมวันเนี้ยออกมานี่
คุณเต้
โอ้โห มาสมิกเชียว
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะ
นี่ถ้าไม่บอกเป็นคนบริษัทนี้คิดว่าเป็นโจรใต้เนี่ย
คือนะโอ้โหนี่คุณเต้
ดูเนี่ยมองไม่เห็นหน้าเลย
นี่ชุดนี้ยืมมาหรือเช่ามาหรือซื้อ โอ้โหแน่นอนมากเพื่อบริษัทมานี้โดยเฉพาะบอกไว้เลยฮะ
ซื้อเลยเหรอ
นี่คือ
ทุ่มทุนสร้างนะอ๋อ
ป่า คู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่บางคนนี่ตั้งสติยังไม่ดีนะฮะเอาใหม่ครับปลา วางมือไว้วางมือแล้ววางอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้ถ้าจับยังไงปลาช่อน ไม่มีระยกทำไม เห็นไหมเขาฟังกันดิปลา หมึก นี่ สาม